สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับสู่ Binary Truth อี พี สี่ ครับ วันนี้เรามาเจาะลึกการเทรดจริงจากผู้ฟังท่านเดิมอัลฟาครับ ในคลิปนี้มี สอง ออเดอร์ในแท่งเดียว บน EURCAD ที่น่าสนใจมากครับ
สวัสดีครับ Truth การวิเคราะห์ออเดอร์ที่ละเอียดแบบนี้สำคัญมาก เพราะมันเผยให้เห็นถึงการตัดสินใจภายใต้แรงกดดันใน หนึ่ง นาทีครับ
งั้นมาที่คู่ EURCAD ช่วง หนึ่ง นาที สิบสาม วินาทีเป็นต้นไปในวิดีโอครับ ผู้เทรดวิเคราะห์ว่า เทรนด์เริ่มขาลง มีแดงกลืนกิน เอส เอ็ม เอ สาม และ เอส เอ็ม เอ ห้า ตัดกันมาได้สักพัก สัญญาณ put ชัดเจนครับ
ครับ Truth สัญญาณครบถ้วนเลยครับ ทั้งเทรนด์ขาลง แดงกลืนกินที่บ่งชี้แรงขายและ เอส เอ็ม เอ ที่ยืนยันแนวโน้ม นี่คือสัญญาณที่แข็งแกร่งสำหรับ put ครับ
ทีนี้จุดสำคัญครับ ที่ หนึ่ง นาที สิบหก นาที ผู้เทรดกด put ออเดอร์แรก และที่ หนึ่ง นาที ยี่สิบหก นาที ในแท่งเทียนเดียวกัน กด put ออเดอร์ที่ สอง เหตุผลคือ เพื่อแก้ไม้แรกที่กดได้ราคาต่ำไปอัลฟามองการเข้า สอง ออเดอร์ในแท่งเดียว เพื่อแก้ไม้ยังไงครับ
Truth ครับ การแก้ไม้ด้วยการเข้าเพิ่มในแท่งเดียวกันเป็นกลยุทธ์ที่บ่งบอกถึงความพยายามควบคุมสถานการณ์ และลดการขาดทุนที่อาจเกิดขึ้นจากราคาเข้าที่ไม่ดีในไม้แรกครับ
ซึ่งในหนึ่งนาที ความเสี่ยงทางจิตวิทยาสูงมากใช่ไหมครับ
สูงมากครับ เพราะมันเพิ่มความเสี่ยงสองเท่าในเวลาอันสั้น ถ้าผิดทางก็ขาดทุนหนัก อารมณ์ความหวังและความกังวลจะพุ่งสูงมาก การตัดสินใจแบบนี้ต้องอาศัยการควบคุมอารมณ์ที่เข้มข้นครับ
แล้วผลลัพธ์ของสองออเดอร์นี้เป็นยังไงครับ
จากข้อมูลและวิดีโอ ผู้เทรดชนะทั้ง สอง ออเดอร์ครับ ได้กำไรรวม แปดสิบหก บาท แสดงว่าการวิเคราะห์แนวโน้มและการกลับตัวนั้นแม่นยำมากครับ
การชนะในสถานการณ์แบบนี้ ย่อมเสริมความมั่นใจ แต่ก็ต้องระวังไม่ให้เกิดความประมาทในอนาคตนะครับ
ถูกต้องครับ Truth ชัยชนะครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ดีว่าการวิเคราะห์ที่แม่นยำสามารถช่วยได้ แต่การบริหารความเสี่ยงและวินัยในการเข้าออเดอร์ ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ
ยอดเยี่ยมครับอัลฟาและขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตาม Binary Truth หวังว่า อี พี สี่ นี้จะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ